ามในยูทูบ สวยมาก เพิ่นเป็นไทรอยด์อายุน้อยมาก ที่เขา ขึ้น RIP น้องอะไรนั่นเหรอ ใช่ไหมที่สวยๆนั่นน่ะ บ่รู้เด้ว่าเพิ่นเป็นไผเขาเจ้าอะ ลงรูปเพิ่นเนาะ เพิ่นพาลูกเล็กเด็กแดงมา ทั้งพี่ก็มีไฟเด้ทั้งโรงแรมเนาะ ใช่ค่ะแม่ใช่ไหม หน้าตาสวยนะ พี่เขาขึ้นRIP น้องอะไรวะเขาชื่ออะไรวะ ช่องคนชื่อโบหรือเปล่าที่ขึ้นชื่อ รูปน้องคนนี้ ใช่ช่องคนชื่อโบหรือเปล่าลูกสาว เขาใช่ๆๆๆๆเขาชื่อพี่แก้วอ๋อ เพิ่นยังอายุบ่ทันได้หลายเลยเนาะ อะไรนะ RIP น้องแก้วอะไรนี่แหละ คุณแม่ก็เห็นแวบๆแต่ว่า ไม่รู้จักเขาหรอก เพิ่นมีบุญมาแค่นั้นเนาะทุกคนเนาะ ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวเพิ่นนำเนาะ ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกของเราคนหนึ่งเนาะ นี่ ดูไฟไม่นานก็จะกลับแล้วนะ ไม่มีคนมาดูไฟกับคุณแม่เลยเนี่ยมีแต่ลูกสาว พี่แก้วแก้วแก้วเนาะพี่แก้วใช่ไหม เพื่อนเห็น กัน 2-3 ปีแล้วมันเร็วมาก
Up there?
แบบ
Or you want to go that way?
อ่ะ
I don't know. Whichever way you want.
Same same whatever you want.
I don't know.
คนมันหลายนะอ่านคอมเมนต์บ่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะนะ คนเยอะมากเนาะเราต้องดูไปด้วยเนาะถ่ายไปด้วยดูไปด้วยเนาะ เขาเจ้าเหรอบ่หนาวเนาะเขาละหนาวแหม ไม่เป็นไร เราก็ถ่ายไว้ ทำคลิปทีหลังใช่ไหมลูกสาวเนาะ เราก็ถ่ายไปของเราแบบนี้แหละ บ่มีคนเบิ่งก็บ่เป็นหยังดอก เมื่อคืนนี่พี่น้ำใสอเมริกานะ มา ดัน มาดันไลฟ์เมื่อคืนเนาะเปิดไว้ เพิ่นมาดันไลฟ์ให้ เพิ่นเฝ้าบ้านให้เมื่อคืนนี่7 ชั่วโมงกว่าๆเนาะ เพิ่นบอกว่าน้องชลิสาต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเยอะๆนะว่าซั่นว่า ก็เลยบอกเพิ่นว่าพี่หนูไปจนเมื่อยแล้วเขาเจ้าก็บ่มาคือเก่า เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเขาก็มาว่าซั่นว่า บางช่องชลิสาไปจนเมื่อยนะทุกคนเพิ่นก็บ่มา ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเว้าซื่อๆนะพี่เพิ่นว่าชลิสาบ่อั่น บ่ไปเยี่ยมหมู่บ่หมู่จั่งบ่มานะไปอยู่จ้าเพิ่นบ่มาเอง ก็ช่วยบ่ได้ล่ะ สวัสดีค่ะพี่ละออ พวกเราก็ให้กำลังใจกันไปเนาะ แม่ก็700 black spot come here บ่มีอินเทอร์เน็ต
Huh?
not have internet here.
Black spot.
คุณแม่ยังไม่ได้ดูเลย ดีจ้ะอาหมวยเนาะ ใช่สนใจแต่ว่าพี่เขาก็บอกให้ไป เยี่ยมคนอื่นบ้างเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่มานั่นเด้
Got the
We go บ่ We go บ่ No want to buy ticket. ต้องมีซื้อบัตรจั่งขึ้นไปได้นะทุกคน เนี่ย พี่ละออสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าหมุนหมุนหมุน มาแล้วจ้าเน็ตมา แล้วเน็ตมาแล้วเนาะหมุนไปแป๊บหนึ่งพักหนึ่งเนาะ หมุนแป๊บหนึ่งมันเป็น จุดบอดนะลูกสาว เรารู้ แค่คนที่มาหาเรา เพื่อนใหม่ที่เราไปหาเขาเขาก็ไม่มานะ ไปมุงหลังคาซอยเพิ่น ไปดันคลิปซอยเพิ่นเพิ่นก็บ่มาคือเก่า ไปมุงหลังคาให้เขาเจ้าเป็น10เนาะมื้อเช้านะ แต่ว่าก็บ่เห็นไม่เป็นไรนะจ๊ะ โรงแรมนี้คืนหนึ่ง10,000 บาทนะจ๊ะนอนคืนหนึ่ง1 บาท10,000 บาทนะทุกคนนะ คืนละหมื่นเนี่ยทุกคนเนี่ย โรงแรมข้างหน้าที่เราเห็นอยู่เนี่ยเนาะ มันติดอ่าวนะมันติดตรงนี้นะมันใกล้นะ เน็ตเน็ตเน็ตแม่นจ้ะมันหมุนพี่ละออ มันเป็นเน็ตมันเป็นแบบ หม้องที่มันแบบว่าจุดบอดไหมพี่ละออ จุดบอดจ้ะมันก็เลยนั่นนะ อันนี้รู้คนไม่มา มันก็ไม่มาใช่คนที่ไม่มาเขาก็ไม่มาแหละ บางคนเขามาเขาก็ ไม่ส่งเสียงทักทายเราเราอาจจะไม่รู้ก็ได้บางทีเขาอาจจะมาก็ได้เนาะแต่เราไม่รู้ไงเพราะว่าเขาไม่พูดเนาะ เขาเจ้ามาแบบว่าปากอะนะนี่เรือไวกิ้ง เบิ่งอีกจากมุมนี่เนาะไอ้จอน นี่เบิ่งจากมุมทางนี้เนี่ยกว้างไกลนะ มีคนหนึ่งหนูไม่ เฝ้าทุกไปเฝ้าทุกครั้งไม่เคยมาคอมเมนต์เราเลยใช่ไหม